เรามาในรายการ Bike Care นะครับ เกี่ยวกับการบำรุงรักษาจักรยานเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพาไปพบผู้เชี่ยวชาญนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการทำความสะอาด หรือว่าการหยอดน้ำมัน การปรับเกียร์ การถอดล้อทุกอย่างนะครับ เบื้องต้นเกี่ยวกับจักรยาน เดี๋ยวเราไปพบกันเลยนะครับ
อันนี้เราก็มาทำให้ดูนะฮะในกรณีแบบที่ยางมันแบนนะเนาะ ยางมันแตกยางมันรั่วอะไรเงี้ย
นี่ลมออกก่อน เราจะมาถอดยางนอกกันนะครับ
สมมุติว่า
อันนี้คือขั้นตอนของการถอดยางนอก
สมมุติว่า
สมมุติว่ายางแบน
อันนี้ผม
เราจะถอดยางนอก ยางในเปลี่ยนยังไง โอเค
อันดับแรกต้องมีอุปกรณ์เครื่องมือตัวนี้นะฮะ เรียกว่า ก้านงัดยาง
อ๋อ
บางคนก็จะเรียกเหล็กงัดยางติดปากเพราะเมื่อก่อนนู้นเขาใช้เหล็ก
แล้วถ้าเราไม่มีนี่เราถอดได้ไหม
โอ้มันก็ยาก
อ๋อ มันจะยากอ๋อมีชุดนี้ประมาณเท่าไหร่
มันจะยากเลยมันจะยาก ชุดนี้ราคาเหรอครับราคาตัวนี้ที่ผมซื้อมามันอยู่ที่ประมาณ100 กว่าบาทนะ
มา100 กว่าบาท
เขาก็จะมีเซตปะยางในเซตเขาอะนะก็มีเซตปะยาง
ที่งัดยาง โอเค
นี่นะฮะ ก็แยกออกจากกันอย่างนี้ปึ๊บ ลักษณะการงัดเขาจะมีตัวอย่างนี้
ด้านงัด โอเค
งัดขึ้น
งัดขึ้นเข้าไป
ปึ๊บ
ถอดยางนอก
คล้อง นะครับ
อ๋อ
และอีกอันหนึ่งก็ทิ้งระยะห่างนิดนึง
ของ
อุ้ย <laughs> สีตีนยังรู้พลาด
โอเค
ถูเลยก็ได้ครับถ้าเผื่อมันนั่นเราก็มาล็อกนี่ปึ๊บก็จับเขาไว้สักหน่อยนึง
อ๋อ มีที่เกี่ยวไว้
ใช่เขาก็เกี่ยวไว้แต่ถ้าเผื่อมันลักษณะที่มันออกแล้วเนี่ยมันจะอย่างเงี้ยมันจะเด้งๆแล้ว
อ๋อ มันออกแล้ว
ใช่คือมันออก
แล้ว งัดอีกหน่อยหนึ่ง
แล้วก็งัดอีกหน่อยนึง ถ้าให้ดีๆให้ง่ายๆเนี่ยเราก็งัดตามของซี่ลวดบนเนี้ยอย่างเงี้ยเขาออกหมดแล้ว
งัดไปคล้องไป
ใช่งัดไปคล้องไปอย่างเงี้ยเนี่ยออกหมดแล้ว คราวนี้เราก็เหลือใช้อันเดียวแล้ว หมุนรอบครับ
อ๋อ
หมุนรอบเลย
ถอดยางนอก
ไม่ต้องแทงเข้าไปลึกนะถ้าแทงเข้าไปลึกมันจะเข้าไปโดนยางในนะฮะพอโดนยางในปุ๊บมันก็จะติดขัดไม่มีอะไรหรอกมันไม่ได้เสียหายอะไรหรอก
โอเคปึ๊บ
เนี่ยก็ถอดก็ออกแรง ลักษณะตรงเนี้ยพอเราออกด้านนี้ออกหมดแล้วนะรอบ ตรงเนี้ย ข้างนี้เราก็มาแค่นี้ฮะดัน
มันข้ามไป
ไปเรื่อยๆ หลุดแล้ว
เรียบร้อย นี่คือการถอดยางนอก
เรียบร้อยครับ
ได้ทั้งยางนอกยางในเรียบร้อยถอด
ใช่ทั้งนอกและยางใน เรียบร้อยแล้ว
โอเค ปึ๊บ ต้องถอดตรงนี้ออกก่อน
ใช่เขาจะมีตัวล็อกบางรุ่นนะ บางรุ่นนะครับเขาจะมีตัวเกลียวล็อกตัวเนี้ย สำคัญเลยเราก็ต้องดันๆนิดนึง เนี่ยไขเขาออกมา เพื่อที่เราจะปลดออกมาเพื่อเปลี่ยน เราเน้นเลยว่าถ้านั่นเราเปลี่ยน หรือปะ
อืม
กรณีฉุกเฉินเราก็ปะเนาะ
โอเค
ถ้าอยู่บ้านๆอย่างเงี้ย
แล้วก็เปลี่ยน
เราก็เปลี่ยนเลย
โอเคเข้าไปนี้แหละ
ไม่เป็นไรเราก็ดึงออกมา
นี่คือยางใน
ดึงออกมา
เปลี่ยนออกมา
ดึงออกมา ล้อวางพักขาไว้ก่อน
โอเค
เราก็ดึงออกมาแค่นี้ ลักษณะสมมุติมันรั่วมันต้องเปลี่ยนมันต้องอะไรนะฮะ
ก็เปลี่ยนแค่ยางใน
ใช่เราก็เปลี่ยนแค่นี้
อ๋อเรียบร้อย
เรียบร้อยวิธีการถอด เพื่อ service ยางนะครับเท่านี้เลย
อืม โอเค ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ